แต่แต่เสียเพิ่งนะพี่เสียเพิ่งนะไม่อยากดูน้องติดเสียทำยังไงอยากติดสติกเกอร์พี่เสียเขาหยิบให้น้องหน่อยลูกเอาน้องทำเป็นจริงเหรอ
จริงค่ะ
น่าจะใส่ตรงไหนกันใกล้ๆก็พอไม่ต้องสูง
อันไหนที่เซน่าติดอะแถวๆเนี้ยแถวๆพวกเนี้ยเซน่าติด
อ่ะพี่ย่าหยิบให้ใหม่ค่ะ ติดใหม่สินะติดให้ได้นะ อ่า เก่งมากเอาติด <laughs> ติดได้ไหม
ติดติดได้
หลุดจากนิ้วไม่ได้
นิดหน้า
อ่ะน้องติดให้ได้นะ
แบบสวยไง ติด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 เก
เซน่าติดแล้วเซน่าติดเก่งเซน่าเก่งมาก
่ ง เก่ง
อีกอันหนึงพี่เจนอีกอันหนึงอีกอันหนึงค่ะเก่งมากเลยเอาใหม่น้องเซน่าเอาใหม่ลูก
นี่ พี่เซียรู้พี่มันติดแน่นกว่านี้นะคะ เซน่าเอาใหม่เซน่าเอาใหม่เซน่าเอาใหม่
อันนี้อ่ะอันใหม่อ่ะพี่เตย่าให้อ่ะ
เอาแกะของตัวเองกันเก่า
เจนจะติดได้ได้เลยลูก
นี่เวลาเวลาติดเขาติดกันแบบ
พี่ย่าเอาอันใหญ่ให้เลยเห็นไหม
นี่นี่เขาติดกันแบบนี้
อันใหญ่ๆ
นี่ อันนี้เราติดไปแล้ว เราอะมันติดอันนี้
เนี่ยเอาให้น้องเอาให้น้องเอาให้น้อง
ได้ติดไหมติดไหม
โอ้ยเก่ง
เก่ ง
เก่งมาก
อ่าอันนี้เซน่าหยิบจากไหน เฮ้ยนี่เซน่าติดเองเซน่าเอาจากพื้นตรงนี้มันติด
เก็บกล้องมาเก็บเองนะพี่น้องกับพื้นมา
ใช่ก็มาเก็บเองมันขาด ครึ่งหนึ่ง
เอาติดไหมลูกอ๋อมันหลุด
ติดไหมติดไหม
มันหลุดเอาพี่เตียให้พี่เตียเพิ่งพี่ให้น้องก่อนค่ะอ๋อ
อ่าเก่งอันนี้อันนี้
ติดไหมลูก
อันนี้
อันใหม่ไอพี่แตนพี่แตนติดแล้วแล้ว ติดแล้วเก่งมาก ตบมือ
อ่ะ
เอาติดพี่แตนน้องจะติดแล้วพี่แตน
ติดอีกแล้วโอ้โหติดอีกแล้วเก่
โอ้โห เก่งมาก
ง เก่ง
เก่งมากเอาค่ะ
นี่คือหน้าตาผู้ทำที่เก่งสุดยอดนะคะ
นี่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 
เอาพี่เตียหยิบให้น้องก่อน
อ่ะพี่ยาหยิบพี่น้อง
เอ้ยอย่าไม่ต้องหยิบใกล้ให้น้องทำเองลูก ให้น้องหัดทำเองไปเลย
หัดทำเอง
โอ้ยเก่งมากเลย ติดได้ยัง
ติดมือติดมือ
ติดได้ไหมคะติดนิ้วติดนิ้ว
ติดได้แล้วค่ะอันหนึ่งติดได้แล้วอันหนึ่งอันคืออันนี้
ติดนิ้ว โอเค ติดนิ้วอยู่อันงานหนึ่ง
อันนี้
พี่เตียหน่อยแล้วเร็ว
อ่ะพี่ยาถอยน้องพี่ยาถอยน้อง
พี่เตียหน่อยแล้วคุณแม่ดูเห็นไม่เห็น
นี่ติดนี้แล้วอ๋อแปะแปะให้มันแน่นแน่น
โอเคแปะแน่นไหมแน่นไหม
แน่นแล้วค่ะ
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อา
เก่ง่มากอ่ะ
เก่ง
เยี่ยมพี่ยาแกะให้น้องอีกหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่คืออันอันที่จีน่าติดนะคะ เก่งมาก